สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีน วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ ไปดูวันที่สิบหกก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะพี่น้องคะ วันที่สิบหกนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าสามและสอง เด่นรอบบ่ายศูนย์และเก้านะคะรอบเช้ามา สี่ สอง ห้านะคะพี่น้องล่างสอง เจ็ด เจ็ด สองนะคะเจ็ด สองเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เด่นเข้าสองนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะรอบบ่ายนะคะพี่น้องจะให้ศูนย์และเก้านะคะบนมาเก้า สอง หก ล่างสี่ สองนะคะพี่น้องคะมาเข้าสองของรอบเช้าเนาะพี่น้องเนาะเสียดายนะคะ ถ้าไม่ดีดก็คงเป็น ศูนย์ เก้า เก้าแม่นบอกพี่น้องแล้วก็เก้า หนึ่งเนาะค่ะเนาะถ้าจะถ้าได้งั้นจะได้สามเด้งเลยเด้พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ดีดมาที่เก้า สอง หกนะคะพี่น้องเสียดายเนาะค่ะเนาะ มาต่อวันที่สิบเจ็ดค่ะวันที่สิบเจ็ดเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดนะคะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะเก้า สอง เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม แปดนะคะแปด สอง แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ดค่ะพี่น้องคะ ต่อรอบบ่ายค่ะรอบบ่ายเด่นอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องสองนะคะสอง เก้า สอง แปด สอง หก สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่งค่ะพี่น้องหนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์นะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะเจจะจับตัดทอนลงให้เหลือหกคู่นะคะพี่น้องทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องไปกลับทุกคู่นะคะชอบคู่ไหนนะคะ เก้านะคะพี่น้องเก้าสองค่ะเก้าแปดเก้าหนึ่ง แปดก็แปดสองแปดหนึ่งนะคะสอง สองเก้า สองแปด สองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งแปดนะคะพี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะคือเลขสี่และเลขเก้านะคะพี่น้องค่ะ คือเลขสี่และเลขเก้านะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งลูดนะคะพี่น้องตัวเลขสี่ตัวนี้นะคะเก้า แปด สอง หนึ่งนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะบางวันนะคะเช้าเข้าบ่ายบ่ายเข้าเช้าก็มีนะคะพี่น้อง เราก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะพี่น้องใจก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะหาจากสถิติจากการคำนวณของเมื่อวานนี้มาคำนวณวันนี้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะพี่น้องคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะก่อนจบคลิปค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องคะชอบตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกตัวนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ